โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Garena Free Fire ที่น่ารักทุกคนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม X2 Sty!e เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้ครับผมก็จะมาสอนโหลด แล้วก็สอนติดตั้งFree Fire X86 เวอร์ชันคอมนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวล่าสุด OB50 หรือ 50 ซึ่งเพิ่งอัปเดตเมื่อวันพุธนะครับ ซึ่งจริงๆผมได้เอาลงให้ดาวน์โหลด เปิดให้ดาวน์โหลดเนี่ยตั้งแต่วันที่ตัวเกมอัปเดตแล้วนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ก็จะเห็นในโพสต์ชุมชนของช่องผมเลยนะครับ ซึ่งผมได้โพสต์ไว้แล้วนะครับ โพสต์แบบเปิดให้ดาวน์โหลดอะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามก็จะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดเวลาตัวเกมอัปเดตครั้งหน้านะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Free Fire X86 OB50 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่าไอ้ Free Fire X86 คืออะไรเนี่ย ก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำให้ไว้แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมาเคยทำคลิปไปแล้วอธิบายเกี่ยวกับ Free Fire X86 นะครับ ก็เอาง่ายๆคือมันลื่นกว่าตัวที่มันโหลดมาใน Play Store นั่นแหละครับ ส่วนรายละเอียดแบบเจาะลึกอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i มุมจอให้นะครับสำหรับคลิปอธิบายแบบละเอียดเนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็จะมา test ในโหมดหมาป่าให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้า test โหมดอื่นนะครับ กลัวมันจะแบบนานนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมก็ต้องรีบทำรีบตัด แล้วไปทำตัวเวอร์ชั่นมือถือให้ต่อนะ โอเค เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ เนี่ย skill ก็จริงไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวมาดูในหมาป่านะครับ หมาป่าก็หาห้องเจอปกตินะครับ มาครับผม โอ้ย เราเล่นซองใหม่ด้วยนะ อุ้ยอุ้ยมันตึงไว้เนี่ย อุ้ย เราเจอของจริงว่ะ ไม่ได้ไหวนะครับเนี่ย นี่ ซึ่งส่วนตัวคอมผมเครื่องนี้มันก็จะทำได้หลักประมาณ 60 หา 100 ประมาณนี้ครับ คือคอมเครื่องนี้มันก็ไม่ได้แรงอะนะ ปกติถ้าผมเล่นนะตัว X64 เนี่ยมันจะนิ่งที่ช่วง 60-70 ประมาณนั้นไม่ขึ้น100เลยนะตัว X86 นะครับมันก็จะแบบรันให้ผมประมาณ 70 80 90 อะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างลื่นก็เลยเล่นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ อุ้ย ยาก่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะเลือนเหรอวะอุ้ย อันนี้มันมาจังวะทุกคนก็สามารถดูความลื่นเราได้เลยนะครับเราเล่นเป็น AW ด้วยไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นในคอมนะครับ ก็อาจจะดูแบบ นิดนึง คือแทบจะไม่ได้เล่นเกมเลยอะครับช่วงนี้ อุ๊ย มาตอนนี้ก็สกอร์ก็นำมาเป็นที่ 4-2 นะครับ เกมนี้เล่นเป็น SVD อันเนี้ย แล้วก็ ซึ่งเขาว่ากันว่าซองใหม่มันโดน nerf นะครับ nerf reload อะไรเงี้ยแหละ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าก็น่าจะยังเล่นได้อยู่แหละ อุ๊ย เผลอไปอัดตัวเขานะ โทษที ก็ชนะมานะเกมนี้ ก็ค่อนข้างลื่นนะครับ สำหรับคอมผมนะครับ คอมผมไม่แรงนะครับ สเปคนี้ประมาณ i5 Gen 7 นะ การ์ดจอ RX 550 แรม 2 กิก แรมการ์ดจอครับ 2 กิก คือโคตรกากอะครับ เครื่องนี้ แต่มันดันเฟรมได้ถึงประมาณ 90 หา 100 อะไรเงี้ย ก็ส่วนตัวผมคิดว่า โอ้โห คุ้มมากนะครับ อันนี้คืออัดคลิปด้วยนะครับ คือผมอัดผ่าน OBS นะ อันนี้เป็น Full HD นะครับ มันก็ ถือว่าลื่นนะครับ พอใช้นะ แต่ถ้าปรับราบลื่นเนี่ยก็จะยิ่งดีกว่านี้นะครับ และอันนี้ก็คือผลเทสเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยครับผม ไปเลยครับผม let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลด Free Fire X86 OB50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์นะครับก็อยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทั้งเวอร์ชันคอมแล้วก็มือถือเลยนะครับ แต่มือถือเดี๋ยวผม ทำให้คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปเนี่ยนะครับ อันนี้เมื่อทุกคนกดเข้าลิงก์มาปุ๊บ มันก็จะมาอยู่หน้านี้เลยนะครับ อันนี้คือปกมันก็จะบอกว่าแจกฟรี Free Fire X86 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ อันนี้มันก็จะบอกวิธีตั้งนะครับ ส่วน password นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้มันจะมี password นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกตอนแตกไฟล์เลยแล้วกันนะ มันจะไม่ใช่แบบนี้แล้ว เพราะผมกลัวทุกคนหาไม่เห็นหาไม่เจออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะรอไปบอกตอนแตกไฟล์เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการดาวน์โหลดจากในเว็บกันก่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนมาตรง name a fair price ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเป็นศูนย์นะครับ ให้ทุกคนใส่ศูนย์เหมือนเดิมนะ แล้วกดคำว่า buy this นะ จากนั้นมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนตัวแรกนะครับ ให้ทุกคนใส่อีเมลของทุกคนนะครับ ตัวที่2มันก็จะบอกว่า add a tip นะครับ ก็ใส่เป็นศูนย์ จากนั้นกดคำว่า get นะครับ ก็รอเขาสักครู่ เขาก็จะมาโผล่มาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลด อันนี้มันก็จะบอกว่าดาวน์โหลดไฟล์นะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลด ตัวนี้นะ เป็นไฟล์ RAR นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ปกติมันก็จะขึ้นตรงดาวน์โหลดของท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือผมใช้แอปดาวน์โหลด มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนรอให้มันติดตั้งจนเสร็จนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จ อันนี้คือเดี๋ยวผมจำลองให้ดูก่อนนะ เพราะว่าผมดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ เมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จทุกคนจะได้ไฟล์ตัวนี้มา เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าต่างของ Chrome ไปก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนก็จะได้ไฟล์ RAR ของตัว Free Fire X86 OB50 by X2 Style จากที่ทุกคนดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้นะครับคือพระเอกของเรานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนำไปติดตั้งเราต้องมาแตกไฟล์ก่อนนะครับ วิธีแตกไฟล์ก็ทำทั่วไปเลยนะครับ มาตรงที่ WinRAR แล้วก็กดคำว่า extract here นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรหัสนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับ รหัสสำหรับรหัสนะครับ ให้ทุกคนใส่เป็นทำไมมันไม่กดให้ผมอ่ะ GOTO นะครับ แล้วก็10 K นะครับ จากนั้นกดคำว่า OK นะครับ ปึ๊บ มันก็จะแตกให้เราเป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บ และนี่คือพระเอกของเรานะครับ ตัวที่เราจะนำไปติดตั้งใน BlueStacks นะครับ ให้เราเข้า BlueStacks ก่อนนะครับ อันดับที่2 BlueStacks อ่ะ อันนี้ผมก็ย้ายคอมมาเป็นที่โน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อทำเพราะว่าPC ผมติดตั้งเวอร์ชันใหม่ไปแล้วนะครับ โน้ตบุ๊กยังไม่ได้ติดตั้งนะ โอเค เมื่อมาตัวนี้คือเวอร์ชันเก่านะครับ ให้ทุกคนมาตรง APK ตรงนี้เลยนะครับ แล้วให้ทุกคนมาที่ ตัวที่ทุกคนเพิ่งแตกไฟล์ คือตัวนี้นะ Free Fire X86 OB50 by X2 Style นะ ที่มันขึ้นเป็นรูป BlueStack นะ แล้วกด Open จากนั้นรอเขาติดตั้งสักครู่นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานนะ มันก็จะติดตั้งเสร็จ อันนี้ก็ได้แค่รอเข้าไปนะ มาตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ มันก็จะ ขึ้นเป็นรูป Free Fire เป็นรูปล่าสุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี Free Fire ที่อยู่นอกเครื่องด้วยนะครับ ให้เรากดเข้าเกมไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่ามัน โหเสียงดังเกินอะ มาเดี๋ยวเราก็มาเข้าเกมครั้งแรก F11 ไปนะ มันก็จะดาวน์โหลดอะไรต่างๆ เราก็ต้องไม่ต้องไปสนใจนะ ก็รอปล่อยเขาโหลดไปนะ ตอนนี้ก็ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อย มันก็จะต้องมาดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆ มันก็จะขึ้นอะไรมาเนี่ย ขึ้นมาเยอะซะเหลือเกินนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปรอ ให้มัน อัปเดตเสร็จนะครับ โห มันโหลด map อะไรให้ผมบ้างเนี่ย คือจริงๆ map พวกนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ผมจะเล่นแค่เกาะสวรรค์นะ ลบหมดเลยนะครับ คือถ้ายิ่งเราไม่ใช้ตัวไหนให้เราลบไปเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเนี่ย พวกนี้เนี่ย คือถ้าเรา ยิ่งลบนะ มันก็จะยิ่งลื่นเท่านั้นนะ พวกนี้เนี่ย คือ มันปัญญาอ่อนนะครับ ผมไม่เล่นหรอกครับ เนี่ย ลบไปเลย หมาป่าเดียวดาย เดี๋ยวรอไปโหลด ครับแลนจริงไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้พอนะ เนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดอะไร พวกนี้เป็นปกตินะครับ เนี่ยกิจกรรมก็เหมือนเดิมนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด ถ้าเวอร์ชันหน้ามันอัปเดตใหม่ ผมก็จะได้ ลง ให้ในวันที่มันอัปเดตให้เลยนะครับ ทุกคนก็จะได้ติดตั้ง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ ก็สวัสดีครับ